อกหักฟังทางนี้ 1. ยอมรับความจริงเป็นสิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่สุด 2. หยุดหมกมุ่นกับสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจ 3. เอาสิ่งที่ซ้ำเติมแผลใจออกไป 4. กลับไปทำสิ่งที่ต้องทำ 5. หากิจกรรมบันเทิงให้กับชีวิต 6. หาที่ปรึกษาที่ดี 7. หยุดโทษตัวเอง 8. ปรับตัวใหม่กับชีวิตโสด 9. ใจเย็นและอดทน 10. ไปพบแพทย์หากไม่ดีขึ้น รักตัวเองให้มากๆ ชีวิตไม่จบแค่โดนทิ้ง อย่าส่งภาพลับส่วนตัวให้แฟนเด็ดขาด เพื่อนออนไลน์อาจไม่ใช่อย่างที่คิด เรามีคุณค่ากับคนที่เห็นคุณค่า โอบกอดตัวเองบ่อยๆ โดยมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย